สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ เป็นแฟ้มสะสมของเรานะ เราใช้ของ jamstudio นะคะ มันใส่ปกได้หน้าหลังเลย อันนี้เราก็แบบปริ้นมาใส่ เอง แล้วก็สอดตรงนี้ได้ด้วย
일도 성급해 보이지 안 그래? 수요일은 뭔가 어정쩡한 느낌, 목요일은
แล้วก็เดี๋ยวมาจัดแฟ้มใหญ่กันดีกว่า เราเพิ่งไปได้มา ว่าจะเอามาใส่ไอเมดกับ โอ้ my god เพราะว่า แฟ้มมันใหญ่เกิน เอ้ย ไม่ใช่ การ์ดมันใหญ่เกิน หาที่ใส่ยากมาก
주말까지 기다리긴 힘들어. 시간아 달려라. 시계를 더 보태고 싶지만 마인컨트롤가 달콤해. 이 남자 도대체 뭐야? 사랑에 빠지지 않고 못 배기겠어. 온종일 내 맘은 저기 시계 바늘 위에 올라타 한 칸씩 그대에게 더 가까이. 나나나나 나나나나나나나 나나나나. 이번 주 금요일, 금요일에 시간 어때요? 딱히 보고 싶은 영화는 없지만 딱히 먹고 싶은 메뉴는 없지만
นี่เราก็แบบเปิดบัมได้มานะ ของเทเชอร์ ก็มีแอบเก็บมา ยังหาแฟ้มใส่น้องไม่ได้ เอาไปใส่ของมูจิไว้ก่อน อันนี้ก็คือแบบเป็นแฟ้มแรกเลยนะ ที่เราซื้อมาของมูจิอะ แต่ก็คือใช้ได้แค่แป๊บเดียว เพราะว่า อยากเก็บใส่เล่มแบบ นี้มากกว่าแบบ jamstudio อย่างเงี้ย มันดูเป็นระเบียบกว่าไง แล้วก็มันน่ารักกว่าด้วยแหละ ส่วนเล่มนี้ เราเคยเนี่ยน่ารักไหมเพิ่งเอฟมา ตอนแรกว่าจะเอามาใส่ซูจินด้วย แต่ว่าคือแฟ้มแบบการ์ดซูจินมันแบบว่าใส่แฟ้มไม่พอ ก็เลยใส่อันนี้ไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็เลยเอามาใส่ เมนจูเฮวอนอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยจัด อันนี้ก็เป็นรูปที่เราอันนี้เองนะทุกคน ปริ้นฟิล์มมาเอง มาเริ่มกันเลย อันนี้ก็เป็นโพลารอยด์นะคะ อันนี้เราก็เก็บประมาณ4เมมเนาะ นี่ก็เป็นของซูจินหมดเลย ดัมดิ อันนี้ก็ขาดใบหนึ่ง I am คือใบเนี้ย แบบว่า เราไปดิวมา แบบ ราคาแบบว่ารุนแรงอยู่นะ แต่แบบก็คือก็น่ารักอะดูสิ แบบ น่ารักมาก แล้วใบนี้ก็คือไม่ค่อยเห็นมีคนไอ้นี่เท่าไหร่ ใบนี้ก็ เจอในแท็กพอดี แล้วก็แบบ โอ้โห ไม่ค่อยเห็นคนขายด้วยแหละ ก็เลยแบบ เอาเลย แต่ราคาก็ ตอนแรกอะคิดว่าใบเนี้ยจะราคาแรงกว่าใบนี้ซะอีก แต่ว่ากลายเป็นว่าใบเนี้ยไปดิวมาแรงกว่า <laughs> แล้วก็ไอ้น้องชูพี่มิยอน อันเนี้ยคือพี่มิยอนอะเราเปิดได้เว้ย เราเปิดได้ในจากบัม ก็คือพี่มิยอนมาหาเราทุกบัมเลยที่เราเปิด เนี่ย อันนี้ก็พี่มิยอน อันนี้ก็เปิดได้ อันนี้ก็ FF มา อันนี้เป็นการ์ดบัม Winter นะคะ ทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าอาจจะแบบ หา F ใครสักคนหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะเป็นพี่มินนี่นะ ก็เลยแบบใส่ไว้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ F อันนี้ก็คือเปิดได้น้องชูมานะ บัมดอกไม้ คือซูจินอะไม่มาหาเลยสักบัม ก็เลยต้องแบบF หมด ก็อันนี้ในบัมก็เปิดได้พี่มิยอน เห็นไหม พี่มิยอนรักเรา เราก็เลยแบบซื้ออีกใบคู่หนึ่งมา ก็คือใบนี้ก็คือแบบน่ารักมาก คือแบบ ดูสิ ดูความแก้มแดงนี้สิ น่ารักขนาดนี้จะไม่มีได้ยังไงล่ะ ก็เลยแบบสักหน่อย อันนี้ก็คือ F F มา อันนี้ก็เป็นใบที่เราไป F มาแล้ว แล้วก็ เหมือนแบบว่าเปิดบั้มมาก็ได้ซ้ำ เราก็เลยเอามาใส่ไว้นะคะ นี่เป็นคำพูดแทน นี่ก็ F มา อันนี้ก็คือแบบน้องชูฮาร์ดแก้ม น่ารักมาก น่ารักแบบ ก็จะไม่เก็บก็ไม่ได้ ก็เลยต้อง สักหน่อย นี่ แล้วก็มาเป็นเซตผีเสื้อนะทุกคน ก็คือแบบว่าพอเอามาอยู่รวมกันแบบนี้คือโคตรน่ารัก ดูสิ แล้วก็แบบใบไหนนะใบนี้ใบเนี้ยกับใบนี้ เป็นใบที่เราเอฟครั้งแรก ก็คือแบบ ว่าจะเก็บ น่าจะเป็นใบนี้ ใบเนี้ย กับใบเนี้ย ก็คือเอฟมาพร้อมกันครั้งแรก คือน่ารักน่ารักมากเราก็เลยแบบ เก็บแหละ แล้วก็ เพิ่งได้ครบมาเมื่อไม่นานมานี้ น่ารักไหมใบเนี้ยสีสวย ก็ใบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นการ์ดอะไรนะ Apple Music หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้ก็คือพี่มิยอนกับมินนี่ก็คือ น่ารักอะก็เลยเก็บไว้ ดูสิ เนี่ยก็คือน่ารักอันนี้ก็เป็น ขิด อันนี้ก็ เวอร์1เวอร์2อันนี้การ์ด wallet น่ารักนะ อันนี้มันเป็นการ์ดใส มันก็เลยแบบ ทะลุหมดเลย แล้วก็เป็น Season Greeting น่ารักมากคือหายากมากนะแบบ ไม่ค่อยเห็นคนปล่อยเลยอะ น่ารักมาก แล้วก็ นี่ เป็นในนี้ การ์ดเขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ดทาโร่ กับ การ์ดรวมดัมดิเคทาวนะ ก็คือเป็นใบที่ มีทุกบ้าน อันนี้ที่เราปริ้นมาเอง ก็หมดแล้ว ก็มีอีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้แต่แบบว่า อันนี้เป็นเหมือนว่าเก็บการ์ดที่เราแบบว่าอยากส่งต่อ แฟ้มมันก็จะแบบ ไม่ค่อยโดนใจเรานิดนึงก็เลยแบบว่าไม่ได้เอามาเก็บการ์ดนะ อันนี้ก็มีการ์ดเยโซยอนแล้วก็มีการ์ด น้องชูกับซูจินก็คือตอนนี้ก็ปล่อยแค่นี้ก่อน โอ้ ก็มีน้องชูวันนี้ด้วย นี้
그대 아무 말 없이 나를 안아주기를.
อันนี้เราสั่งเป็นพวงกุญแจมานะ อุ้ย ดูสิ โอ้ยน่ารักมาก พี่มินนี่ อันนี้ว่าจะแบบว่าแจกเป็น giveaway นะ แต่ก็คงแบบว่าแจกไม่เยอะเนาะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็สั่งทำ <laughs> แบบว่าอันนี้เอามาห้อยกับอันนี้ มินจูตอนแรกว่าจะทำของซูจินมาก็แบบว่าเผื่อจะเอามาห้อย แต่ก็แบบ ก็คิดไว้แหละว่ามันก็คงจะไม่พอแล้วพอมาใส่จริงๆมันก็ไม่พอก็เลยแบบ สั่งของไอ้นี่มาเผื่อ มินจูกับ เยวอน ก็น่ารักดี อันนี้นะคะก็ ของซูจินเราเก็บไว้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นแบบว่า give away เนาะ ของมินนี่ วันเกิดมินนี่ แล้วก็คงจะแบบสุ่มแจกแหละ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะทำ Photocard อะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำไหม น่าจะทำแหละ แล้วก็เดี๋ยวลง give away นะคะ อย่าลืมไปกรอกฟอร์มกันเยอะๆนะ
사랑해.
Oh my god.